ไป
อันนี้มาเยี่ยมชม ร้าน พี่ใหญ่นะครับ
สวัสดีครับ
พีมิวสิกนะครับ วันนี้ โอ้ยทิมตา แหมมีปล่อยมุกด้วยปล่อยมุก อันนี้เป็นกองชุดอะไรนะครับ
อันนี้จะเป็นCMC Remix
CMC ครับผม
ตัวใหม่
ตัวใหม่เลยนะฮะ
ครับ Remix Maple นะไม้เมเปิลออเมเปิลเลยไม่มีผสมไม้เบิก
โอ้โห ครับ
อันนี้ก็คือล่าสุดละ
ล่าสุดแล้วตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ใครทำใครใช้ เริ่มต้น4ใบก่อน10 12 39,000
โอ้ครับผม
10 12 16 22
ครับครับครับ
ถ้าเพิ่ม snare อีกสัก 8,500อันนี้ก็อีก 8,500
ครับผม โอ้ ไม่เบานะฮะผมว่าผมไปซื้อสายกีตาร์ก่อนดีกว่านะฮะถ้าจะราคาขนาดนี้
ไม่เบา
ขอฝั่งนี้นะครับกีตาร์ฝั่งนี้หน่อยครับ อันนี้เป็น
อันนี้นี่จะเป็นแมคโลเลน
ครับแมคลาเรนอันนี้คือ
อันนี้ ปูเมื่อป
ครับ
ี
เฮ้ยไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวนะ
โอ้ย อันนี้คือ
อันนี้ช่าง
ครับ
มาทำมาจากบ้านแม่นะครับอันนี้มา
มาจากที่ไหนครับช่าง เหรอฮะอ๋อมัน ทำนานไหมครับทำนานไหม
เชื่อมให้นะครับ ทำอยู่ประมาณ2 อาทิตย์นะครับ
ครับผมมันเกี่ยวอะไรกับกีตาร์ไหมครับ
ไม่เกี่ยวนะ
<laughs> ไม่เกี่ยวเลยโอ้ย
นี่นะครับ
มาจากกีตาร์
แม็กโลเลนนะครับทรง
ครับผม
เขาเรียกทรงอะไร SE นี่
อ๋อ
ถูกแล้วไอ้พวกนก
อ่าฮะ ครับผม
อีเลนก
นกกางเขนเหรอฮะ
กางเขนครับ
ครับผม
เนี่ยมันตัดซิง
ครับ
นี่
อ๋อมีตัดซิงด้วย
ตัดซิง
มีแบบซิงซิงไหมครับ
ไม่ซิง
ไม่ซิงเดี๋ยวอ่ะไปที่มันซิงดีกว่าฮะไปที่มันซิงครับ
ไม่ซิง ไปที่ซิงเนาะ
ครับผม ไปตรงไหนก็ได้ที่มันซิงอ๋อแถวนี้เหรอฮะ
ที่ซิงก็จะเป็นอยู่แถวนี้นี่พวกนี้จะเริ่มซิงแล้ว
อ๋อ เริ่มซิงแล้ว
อันนี้เริ่มไม่ซิงแล้ว
เฮ้ย
เริ่มซิงซิงหำ
เอ้ย
มีหำด้วยมัน
เฮ้ย
โดนหำไปแล้ว ไม่ซิง
เริ่ม
แต่นี่เราเจอตัวซิงแท้ๆแล้วนี่
ครับผมอันนี้คือซิง
ซิงซิงซิง
ซิง โอ้โหสามซิง
งาน 3ซิงเลยทีนี้
ครับผม
1 volume 2โทน 5ทาง
ครับ โอ้ไม่ธรรมดา สุดยอดเลยฮะอันนี้คือ ร้านพีมิวสิคร้อยเอ็ดนะครับผมใครที่อยู่ใกล้นะครับอยู่ไกลก็สั่งได้นะครับผม
สั่งได้หมดนะ
สั่ง Delivery ได้นะฮะ <laughs> กีตาร์นะไม่ใช่อาหาร มี ทุกอย่างครับผมเป็นเบสเป็นกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้านะครับ มีฝั่งนี้ก็จะเป็น มี Squier ด้วยนะครับ
ไฟเออร์
ส่วนมาก Fender ราคาแพงๆตัวละ 4-5 แสนพี่เขาจะเก็บไว้หลังร้านนะครับไม่ขายครับเอาไว้
บด เอาซ่อนไว้
เอาซ่อนครับ
เอาซ่อนซ่อนไว้
วันนี้ผมมาก็รู้สึกดีใจนะครับผมว่าจะมาซื้อกีตาร์ตอนแรกนะครับผมดูราคาแล้วผมน่าจะได้สายกีตาร์ไปก่อนนะครับเอาสายกีตาร์ไปก่อนแล้วกันนะครับผมราคาเท่านี้น่าจะซื้อได้อยู่ครับ
จับต้องได้นะ
จับต้องได้ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ราคาเบาๆ
ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ